เปรตที่เป็นเพื่อนบ้านที่ใกล้กันนะ แต่เราไม่ค่อยจะเห็นเขาหรอก มีทั้งในเปตโลกแล้วก็ในบนพื้นมนุษย์ มีโอ้เยอะแยะหมด มีทุกคนทุกแห่งเลยเยอะไปหมดเลยสมาชิกเปรต อันนี้เพิ่งขึ้นมาจากมหานรกกันนะ หรือบางทีก่อนลงมหานรกก็มีเหมือนกัน เป็นสิ่งที่เราจะต้องศึกษาเอาไว้ เพราะว่าทั้งหมดที่ไปเนี่ยไปเพราะกฎแห่งกรรมทั้งสิ้น เผลอพลาดทั้งทำไปด้วยความไม่รู้มึง ไม่เชื่อมึง อะไรสารพัดเลยบางทีก็รู้แล้วเนี่ย แต่ก็ทำทั้งที่รู้ก็มี ไปเป็นเปรตกัน มาดูอีกเปรตหนึ่ง เปรตกินซากมนุษย์ ซากอสุภะของมนุษย์นั่นแหละ ก็ไปทอดทิ้งเอาไว้ในป่า เปรตสายพันธุ์นี้ชอบกินซากศพ มนุษย์ก็มี ซากของอันนี้ก็มี เปรตกินซากเสือ เปรตกินซากหมาซากสุนัข อย่างอร็ดอร่อย เจอซากนี่ก็เป็นวิ่งเข้าไปเลย เจออาหารสั่งจากเหลาไปตั้งไว้เชิญเปรตชนิดนี้มากิน เมินไม่กิน เอาข้าวผัดอเมริกันมาตั้งไว้ไม่กิน นี่ไม่กินเลย แต่พอเจอซากชนิดนี้วิ่งเข้าใส่ มันเหมือนดูดเข้าหากันโดยวิบากกรรม ดูบุพกรรมเขา คือคนถวายเนี่ยนะ ก็ ไม่ได้มีศรัทธาในพระพุทธศาสนา เห็นพระผ่านมาหยุดยืนอยู่หน้าบ้านเลย ก็ไม่อยากจะทำทานนะตรณี เอ๊ะเอาไงดีนะ จะไล่เลยเดี๋ยวชาวบ้านก็ว่าเอา จะไม่ให้เขาก็ว่าอีก เราสร้างภาพดีกว่าให้ แต่ให้ในของที่พระฉันไม่ได้ แต่ก็ไม่ใช่เป็น ของเน่า ไม่ใช่ของเน่านะ เป็นของ ปรุงอย่างดี ทั้งทอดทั้งย่างทั้งอะไร อย่างดีทีเดียว แต่เป็นเนื้อที่พระฉันไม่ได้ มี10 อย่าง ต้องศึกษาเอาไว้เนี่ย นี่แหละ โยมคนนี้เนี่ย เอาเนื้ออย่างว่าเนี่ย เอามาถวาย ไอ้ที่กินซากมนุษย์ก็เพราะว่า ไปเอามนุษย์ที่ตายกันใหม่ๆอย่างนั้นแหละ เรียกว่า ตายไปแล้วนี่เจ้าของก็ไม่ใช้แล้วก็ เนื้อก็เอามาผัดเผ็ด มาย่างมาอะไรต่างๆตายแล้วก็ไปเป็นเปรตกินซาก อสุภะของมนุษย์ ที่เนื้อเสือเหลืองเนื้อสุนัขก็เหมือนกัน เอาเนื้อชนิดนี้มา ด้วย จิตที่ รู้นะ เพราะจะศึกษามาอย่างดีแล้วเนื้อพวกนี้พระฉันไม่ได้ ทีหลังจะได้ไม่ต้องมาบ้านหลังนี้ รู้แล้วยังทำ เพราะฉะนั้นเนี่ยตายไปแล้วไปอบายไปมหานรก ขึ้นจากมหานรกแล้วนั่นแหละมาเป็นเปรตชนิดนี้อีกยาวนานทีเดียว เนี่ยพอใส่บาตรพระเสร็จก็ ดีใจหัวเราะกิ๊กกักกิ๊กกัก ว่าเดี๋ยวพระก็คงจะรู้ละ นี่เป็นอย่างนี้ อย่าประพฤติกันนะ อย่างนี้อย่าไปทำกัน มาดูเปรตหนึ่ง เปรตไถนา ไอ้วัวตัวนี้เกิดขึ้นด้วยวิบากกรรมนะวัวกระไถอะไรพวกนี้ นี่ที่เกิดขึ้นนี่ก็ไถกันลงไปในกองไฟแหละ ตัวเองเป็นเปรต ไฟก็ลุกท่วมตัวแล้วก็ไถไปอย่างเงี้ย หนักก็หนักเหนื่อยก็เหนื่อยร้อนก็ร้อนสารพัด ดูบุพกรรมเขา เดิมเป็นมนุษย์ มีอาชีพปลูกข้าว ไถนา ไถกำลังเพลิน เพื่อนบ้าน ซึ่งเป็นอุบาสกอุบาสิกา กำลังจะไปเข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์หนึ่ง ดูเหมือนว่าจะเป็นพระกัสสปะพุทธเจ้านะ ก็มีจิตใจปิติเบิกบาน ทำหน้าที่ผู้นำบุญยอดกัลยาณมิตร บอกเอาสหาย ไป เข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเถอะ เราจะเข้าวัดเดี๋ยวไปวัดด้วยกันเถอะ หยุดไถนาก่อน บอกหยุดไม่ได้เราต้องไถนาเนี่ยมันยังไม่ได้เท่าไหร่เลย นั่นก็พยายามทำหน้าที่ไปเรื่อยๆเพื่อที่จะให้เขาได้ มีบุญติดตัวไปได้พบเบื้องหน้า ชาติต่อไปจะได้มาต้องมามีอาชีพ ไถนาอย่างนี้เนี่ย ทีนี้ชวนบ่อยๆเขาก็ชักหงุดหงิด ชาวนาเพื่อนบ้านชาวนาชักหงุดหงิด ที่เพื่อนบ้านมาชวนอย่างนั้น เขาพูดไปด้วยความโมโหเลย ว่า ถ้าจะให้ไปแล้วก็ให้พระพุทธเจ้ามาไถนานี่สิ มันจะได้เสร็จแล้วจะได้ไป จิตผูกโกรธแล้วพูดไปด้วยความไม่รู้เลย ตายไปแล้วไปอบาย มหานรกคือจากมหานรกก็มาเป็นเปรตไถนาเนี่ย นี่มันเป็นอย่างนี้แหละ มาดู เปรตจากผัน คือผันมาผ่าหัวคนละตัวกับ ไอ้ตัวแรกนั่นนะตัวจะบิดด้วย เพราะบิดเบือนคำสอน ไอ้นี่ตัวไม่บิดจะโดนผ่าหัวหมุนกันอยู่ตลอดเวลาทุกข์ทรมานมากทีเดียว เขาไปทำบุพกรรมอะไรมา ชอบด่าว่าพ่อแม่ หรือ ทุบตีพ่อแม่ ส่วนที่ด่าพ่อแม่และตีพ่อแม่ก็ ขออะไรแล้วไม่ได้ดังใจขอเงินขอทอง เอาไปเล่นการพนันบางเดี๋ยวนี้ที่ติดยาเสพติดนั้นไปขอไม่ได้ทุบกันเลย ด่าว่ากันหรือบางทีพ่อแม่อบรมสั่งสอนก็ ผลัดกันนะ อบรมสั่งสอนพ่อแม่บาง ด่ากันแรงเลย คือไม่ได้ด่าเป็นบางทีนะชอบสนุกนะมีฉันทะในการด่าพ่อแม่ เจอกันลุยกันเลย ขึ้นมาจากมหานรกแล้วก็มาเป็นเปรตนี่แหละ
ว้าว
หัวสมองอย่างนี้ต้องผ่า เนี่ยทำกรรมกับพ่อกับแม่เนี่ยเอาเรื่องทีเดียวนะ แค่เลเลมองพ่อมองแม่นี่ ตาเลได้
ครับ
ตาเลตาเขไหนมีมั่งไหมเนี่ย ตาสวยทั้งนั้นนะ
รีบไป ก็ได้
หรือมีแล้วก็พ่อแม่ให้อภัยเรียบร้อยแล้ว หรือ เปรตจากผัน บุพกรรมเขา ด่าว่าพระ คือไม่อยากให้พระมาขอบอกพระบิณฑบาตหน้าบ้านครับ ลุยกันไปเลยเนี่ย หรือ ทุบตีพระ แรงกว่าด่า พวกนี้ไปลงมหานรกก่อนนะ แล้วก็ไปเกิดในขุมบริวาร หมดกรรมจากนั้นก็ไปยมโลก แล้วก็ไปเป็นเปรตไปตามขั้นตอนเดียว แล้วที่ยิงลงไปในนั้นแล้วก็มีคดีอื่นอีกหลายๆกรณีก็ใช้กันไปนั่นแหละ ที่เจอหลายข้อก็หมุนเวียนกันไป ก็เลยมา เป็นเปรต จักผัน ทุกข์ทรมานอีกยาวนานทีเดียวแหละ เป็นพุทธันดรทีเดียว เอามาดูอีกชนิดหนึ่งอุ้ยตัวนี้นี่รับรองได้บันเทิงอารมณ์ ตัวผอมคอยาว ปากเท่ารูเข็ม แต่ว่าท้องโตต้องอุ้มท้องมันหนักมันหนักมาก อย่านึกก็เป็นห่านนะเนี่ย เปรตจ้ะเปรต เรียกว่าถ้าเข้ามาขอส่วนบุญนี่ที่เปิดหน้าต่างไปเจอนี่นะ แม้เข้ามาดีเนี่ยรับรอง นึกก็มาร้ายกันทั้งนั้นแหละ หมดอารมณ์ดูเลย แล้วปากเท่ารูเข็มเวลาพูดนี่ เสียงออกมายากยากแต่วีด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 อะไรเงี้ย ก็ต้องแปลรหัสกันอีกยาวทีเดียวเนี่ย นี่ขึ้นมาจากมหานรกเหมือนกัน ดูบุพกรรมเขา ตอนเป็นมนุษย์พอเห็นพระผ่านหน้าบ้านเนี่ย ไม่ยอมทำทานเพราะตัวตนี เพราะนั้นก็ไม่มีกินนะปากมันเท่ารูเข็มอย่างนั้นแหละ แล้วก็ยังไม่พอนะ